นี่แม่สุภาพยิ้มแน่ นี่ <laughs> เอานะครับ แฟนๆ พี่น้องเฮานะครับ ที่มาร่วมยินดี เสี่ยนนท์กับเจบีกับมาตั้งเมื่อวานเนาะนะครับ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง โอ้ บารมี ป้าด สวยงามเลย แม่หน่อย เอามาถ่ายรูปแม่หน่อย เอาฝั่งนี้ครับ ครับ เดี๋ยวเด้อ ฟังอาจารย์เด้อ เดี๋ยวเด้ออาจารย์ เอาของแม่หน่อย พ่อเอกเด้อล่ะ อีพ่อมา พ่อมา พ่อเอก เออ โอ้ย นะครับ ดีใจหลาย ครอบครัวเดียวกัน มาถึงไอ้พ่อเอกเนี่ย ถือกล้องไอ้พ่อเอกเนี่ย เข้ามา
จับมากลาง
เออ
จับเข้ากลางๆ ครับ
พระเอกยืนฟังอยู่นี่
จับมากลางๆ โอเคครับ มองกล้องนะครับ มองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม
ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม
ครอบครัว
แนบกล้องนะครับ แนบกล้อง
นะครับ พ่อเอก แม่หน่อย อีหลานะครับ อายุดีมีแฮงปังๆ ไปนำกัน สาธุ สาธุ เอาเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกัน แล้วทุกอย่างจะดีเอง สาธุ เฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะครับ เอาแฟนพี่น้องซอยกันสนับ เอาผู้ใดมาอีกบ่เนี่ย อาจารย์ช้างก่อน นี่อาจารย์ใหญ่ โอ้ มอบให้ลำโพงไปเปิดฟังในครัวเรือนนะครับ เนี่ย อันนี้ราคาเท่าไหร่อาจารย์ 4,500 ผู้ใดสนใจติดต่อได้เลย โฆษณาให้พร้อมเลย
สามเกียงกันไปจะมาเลยไหม
เออ สุดยอด หาสะ โอ้ มาเลยได้สามเครื่องแล้ว
การใช้อาชีพ
สุดยอดครับ ก็อาทิตย์ตาก็ซื้อแล้ว ครับ อาจารย์ช้าง ระบบเสียงสาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลนี้นะครับ ทั้ง power ทั้งเสียงเบสกระแทกตับนะครับ ชอช้างมิวสิกนี่ โอ้ย มาเสียง
ยินดีนะครับ บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วดัง อยู่แล้วปัง อยู่แล้วรวยนะครับ
เอาครอบครัวเดียวกัน เฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะเด้อ หนึ่ง สอง สาม
เบนซ์เก็บทุกรูปเนาะ เบนซ์ ครับ เสี่ยนนท์ เจบี แม่เพิ่น พ่อแต้มเนาะ เออ แม่วาด พ่อสนิท เออ เอาขอบคุณหลายๆ เอาผู้ใดมาอีก โอ้ อาจารย์แดดจากวันเดอร์แลนด์นะครับ พันธมิตร นี่หัวใจกับค่ายเพลงนะครับ ผู้ดูแลน้องเบล นิพาดา นางเอกคายอ้อนะครับ โอ้ กับศิลปินดังน้องก๊อตเนาะ โอ้ ผู้ร้องเพลงหลวงปู่ศิลาดังๆ ตัวนี้ อันนี้คือ
พ่อครับ
โอ้ สาธุครับ สาธุครับ
หนึ่ง สอง สาม
ขอให้เจริญเจริญนะครับอาจารย์ครับ จากเขาสารแลนด์เปลี่ยนเป็นวันเดอร์แลนด์เนาะ นะครับค่ายเพลงพันธมิตร นะครับที่ฮักแพง นะครับหัวใจของสาวน้อยเพชรแพง นะครับเพิ่นมีปั้นศิลปินใหม่เพิ่นก็สิมาฝากไปสาวน้อยแพงคือจังน้องนัทสุรศักดิ์เนาะนะครับเอาขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวกินข้าวได้เลยนะครับมาเดี่ยวดูแลอาจารย์แดดด้วยมาเดี่ยวครับเดี๋ยวอาจารย์นั่งโต๊ะเลยครับ ครับเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรตินะครับทางด้านอาหารการกินนะครับผู้ใดมาฮอดแล้วเดี๋ยวผู้จัดการมาเดี่ยวเพิ่นสิดูแลให้นั่งโต๊ะนะครับทานข้าวขอบคุณไปยังผู้ใหญ่บ้านชาวลิตหมู่4ด้วยนะครับผู้ใหญ่ดูแลพื้นที่อาณาจักรโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานฟ้าใส พร้อมครับนะครับครอบครัวมณีมาศพร้อม นะครับร่วมงานกันขอบคุณพ่ออาชิตะนะเด้อพ่ออาชิตะมาแต่เมื่อคืนไม่ได้พ่ออาชิตะก็ได้ ขอบคุณป้าหน่อยเนาะป้าหน่อย ลุงชัยโย พ่อครัวแม่ครัวเฮา เอาทานข้าวให้อิ่มครับทานข้าวให้อร่อยให้มีความสุขขอบคุณไปยังทีมไลฟ์บ่าวภูไทยด้วยนะครับเอาผู้บ่าวโอ้ยผู้บ่าวหมอลำอีกทีละคนมื้อนี้ไปลองรถแห่ฟังให้เด้อ เอาขางัวมาเนาะฟังนั้นมีขางัวด้วยครับผู้ใดกินซอยจุนะครับซอยจุสดๆนะครับฟังขางัวทั้งพุ่นนะครับถือว่าเป็นบ้านเจ้าของเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ พี่น้องครับถือว่าซัมมาบ้านเจ้าของนั่นแหละ นะครับ ท่านให้อร่อยเด้อแม่ผ้าเด้อพี่ใหญ่สุริยา นะครับไอ้ไส้โอ้ยวันนี้แม่ครูพ่อครูนะครับ เป็นบ่ถิ่มบ่ป๋าลูกศิษย์ลูกหาลูกเต้าทั้งพี่นะครับมาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันถือว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง มาส่งกำลังใจให้
คนดัง
ให้ลูกให้เต้าถือว่าพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะนะครับเป็นบารมีให้ลูกให้เต้า นะครับ ลูกเต้าก็เกิดบ่ได้เด้ใหญ่บ่ได้เด้ถ้าบ่มีพ่อบ่มีแม่ ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานนะครับเราเติบโตมาด้วยพ่อครูแม่ครูซึ่งถือว่าเรียนน้ำพอกอน้ำครู เนาะนะครับพ่อครูแม่ครูเป็นต้นแบบให้ศิลปินให้ลูกหลาน ได้ปฏิบัติตามได้เมืองแง่งได้เรียนรู้ นะครับ ดีใจครับมื้อนี้ผมอาจจะเรียนเชิญมาทั่วถึงครับเพราะว่าผมบ่ได้ส่วนมาก แต่เรียนเชิญทางด้าน Facebook เดียวนะครับถือว่า เรียนเชิญ Facebook นี่ผู้ใดเพิ่นเมืองเพิ่นเห็นเพิ่นพร้อมเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมาเนาะครับพี่น้องหลาย พี่น้องหลายขอบคุณแอดมินนำเด้อแอดมินมาหาแอดมินเบน โอ้สู่ไปน้ำกัน รวมสุขรวมทุกข์ไปน้ำกันทีมงานรถตู้เฮา เอาวันกันกินข้าวแซ่บๆเด้อน้องวันอิงน้องแองจี้ก็ได้ ทานข้าวให้อร่อยนะครับ ครับ สาธุหลวงปู่เด้อ เอาทีมงานรถตู้นะครับ เดี๋ยวไปส่งหลวงพ่อนะครับ อยู่ที่บ้านแพงนะครับ ไปส่งหลวงพ่อเด้อนะครับ พี่น้องเฮานะครับ มาหลาย ขอบคุณไปยังพี่หมกด้วยนะครับ แล้วก็ป๋าด้วยนะครับ นะครับ จาก MBA มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แล้วครับ ซึ่งเขาสิพ้อกันวันที่ 3 สิงหากันแล้วกัน เรียนรู้โซเชียลกับหลวงโจเนาะ นะครับ ผู้ใดลงทะเบียนบ่ทันได้ลงก็ฟ้าวเด้อครับ เหลือบ่กี่ที่นั่งนะครับ เปิดครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีก บ่ฮู้ว่าสิเปิดอีกยามใดนะครับ เรียนรู้โซเชียลนะครับ เอา มาแล้วพุ่น ทางพุ่น โอ้ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันเนาะ ครับ ขอบคุณพี่สุชาติด้วยครับเด้อ แม่นหยังคือยังลำกันรวย รวยซวยไล่ซ้ายเด้อ มื้อนี้พี่น้องมานี่ถือว่าได้ โอ้ย ยูทูบบ่แม่นน้อยช่องเนาะ ครับ ยูทูบเบอร์ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับ พี่สุชาตินะครับ ที่ปรึกษาระบบเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอา กินข้าวเลยครับ กินข้าวเลย อ้าย ทานข้าวเลยครับ สิ่งไหนที่ดูแลไม่ทั่วถึง ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ วรชัยเป็นไงเนาะ น้องไส้ล่ะนะครับ ทีมงานเฮาทานข้าวอิ่มแล้วก็ขึ้นเวทีได้เลยเด้อ พบปะเอฟซี อย่าเปิดแฮงเด้อ เขาเจ้าสิตื่น โซสิขออนุญาตได้ บ่แม่นธรรมดา ถือว่าขอบคุณนะครับ เพื่อนบ้านด้วยนะครับ ข้างบ้านนะครับ ถ้ารบกวนเสียงขออภัยเด้อนะครับ ยังไงก็ขออภัยเพื่อนร่วมงาน ผมเพิ่งมาอยู่ด้วย ยังไงก็นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัว เชิญมากินข้าวด้วยนะครับ ฝั่งข้างบ้านนะครับ